หาข้อดีจากคน คนร่อนเร่ ร่อนเอาแต่เพชรแต่พลอย คบหาคน มองแต่แง่ดีเขา รู้จักคนพบเห็นใครให้รู้จักสังเกต เอาส่วนที่เป็นคุณเป็นประโยชน์มาใช้พัฒนาตัว ส่วนที่เป็นโทษเป็นความชั่วอย่ามัวไปสนใจ ถ้าอยู่ด้วยการมองแง่ดีอย่างนี้ ก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองตลอดกาล ขงจื้อนั้นท่านเป็นปราชญ์ที่เพลิดเพลินอยู่กับการศึกษา สามารถศึกษาค้นคว้าวิทยาการได้ทั้งวันทั้งคืนอย่างเป็นสุข ถ้าจะกล่าวว่าปราชญ์ขงจื้อศึกษาอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกก็คงจะไม่ผิดอะไร ชีวิตของท่านได้ศึกษาสิ่งต่างๆมากมาย ทั้งจากตำราโบราณซึ่งก็มีมากมายจนศึกษาไม่หวาดไหว ศึกษาจากเหตุการณ์เรื่องราวที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน และศึกษาจากคนด้วยกันเอง เวลาอยู่กับลูกศิษย์ ขงจื้อก็ศึกษาจากศิษย์ด้วย เห็นคนเดินไปมาก็มองหาจุดดีมาศึกษาได้ ครั้งหนึ่งขงจื้อกล่าวกับศิษย์ว่า เมื่อมีคนเดินไปด้วยกัน3คน ข้ามั่นใจว่าจะต้องมีคนที่เป็นครูของข้าได้ เลือกเอาแต่ส่วนดีของเขามาประพฤติ ส่วนเลวของเขาก็ละเว้นเสีย เข้าทำนองเดียวกับที่หลวงพ่อพุทธทาสสอนไว้ว่า เขามีส่วนเลวบ้างช่างหัวเขา จงเลือกเอาส่วนที่ดีเขามีอยู่ เป็นประโยชน์โลกบ้างอย่างน่าดู ส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลย จะหาคนมีดีโดยส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวค้นหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวหาหนวดเต่าตายเปล่าเลย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง เป็นคนถ้ายังเป็นปุถุชนอยู่ ก็ย่อมจะมีข้อดีข้อเสีย มีส่วนดีส่วนชั่วเกลือกกลั้วกันไป ต่างกันแต่ว่าใครจะมีดีมีชั่วมากกว่ากันเท่านั้น ตัวเราก็มีทั้งดีทั้งชั่ว คนอื่นก็มีทั้งดีทั้งชั่ว ปนปานกัน เช่นผลไม้ในกอง ย่อมจะมีผลทั้งผลสมบูรณ์และผลไม่สมบูรณ์ เราเลือกเอามาเฉพาะของดีๆ ของไม่ดีจะเอามาทำไม ส่วนไม่ดีของคนอื่นเราก็อย่าไปสนใจ เลือกเอามาเฉพาะส่วนดีของเขา เพราะจะทำให้เรายังคบหากันต่อไปได้ สำคัญที่สุดก็คือ ส่วนดีของเขาเราเอามาปรับปรุงพัฒนาตัวเราให้ดีอย่างเขาบ้าง หรือจะให้ดียิ่งขึ้นไปกว่าเขาก็ได้ การมองแง่ดีอย่างนี้จะทำให้ชีวิตมีแต่จะพัฒนาดีขึ้น เจริญขึ้น งอกงามขึ้น ยิ่งยิ่งขึ้นไป เมืองไทยที่ไม่ค่อยจะก้าวหน้าไปไหนๆ เสียทีก็เพราะคนไทยชอบมองแง่ร้ายด้านลบ มองอะไรในแง่ดีด้านบวกไม่ค่อยเป็น ที่จริงพระสงฆ์องค์เจ้าท่านก็พูดเรื่องเมตตากรุณากันแทบทุกวี่ทุกวัน แต่ทำไมจึงไม่กระเตื้องขึ้นเลย คนไทยยังด่าทอ กล่าววาจาว่าร้ายกันทั้งในสภานอกสภา ตามชุมชน ในตลาดกันอย่างสนุกสนาน โดยไม่รู้สึกผิดศีลธรรมกันแม้แต่น้อย ถึงเวลาที่จะทำวาระแห่งชาติ วาระแห่งการมองกันแง่ดี ถ้ายังมองกันในแง่ดีเรื่อยๆ ก็จะฉิบหายกันไป ทุกๆฝ่ายชาติก็ฉิบหายด้วย ถ้าเรามองแง่ดีกันได้ ก็จะเป็นสุขเจริญรุ่งเรืองไปด้วยกัน ชาติบ้านเมืองก็สงบร่มเย็นเจริญก้าวหน้าไปด้วยกัน มองแง่ดีมีแต่ได้ มองแง่ร้ายมีแต่เสียกับเสีย